ข่าวใหญ่ข่าวด่วนชั่วโมงนี้ก็คือเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง สามสิบหก สวที่ร้องนายกรัฐมนตรีกรณีที่ไปคุยกับฮุนเซนแล้วมีลักษณะที่เรียกว่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียเกียรติศักดิ์เกียรติภูมิเสียอธิปไตยในดินแดน โดยมีการกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ซื่อสัตย์แล้วก็มีการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างที่ทราบก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องดังกล่าวแล้วก็สั่งให้ผู้ถูกร้องเนี่ยชี้แจงภายใน สิบห้า วันตั้งแต่ได้รับหนังสือคำร้องจากทางศาลรัฐธรรมนูญขณะที่มีมติ เจ็ดต่อสอง ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ในสองเสียงซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยนั้นคนแรกก็คืออาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญ อีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์อุดมสิทธิวิรัชธรรมโดยทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาวุโสแต่ก็ให้เหตุผลเรื่องที่ไม่ต้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่สามารถให้ทำหน้าที่ต่อไปเพียงแต่มีข้อห้ามก็คือว่าห้ามใช้หน้าที่หรืออำนาจในเรื่องของความมั่นคงการต่างประเทศแล้วก็เรื่องของการคลัง ในช่วงที่เรียกว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมี คำเปลี่ยนแปลงหรือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญออกมานี่ก็คือเสียงข้างน้อยสองคนที่เห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยควรที่จะได้ทำหน้าที่ต่อไปเพียงแต่มีข้อห้ามข้อจำกัดก็คือห้ามใช้อำนาจในทางความมั่นคงการต่างประเทศแล้วก็ด้านการคลังก็คืออาจารย์นครินทร์ แล้วก็อาจารย์อุดมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเสียงข้างมากก็คือเจ็ดเสียงเห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยควรที่จะหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะถ้าปล่อยให้บริหารประเทศต่อไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย กับประเทศได้